สวัสดีครับพบกับ Fishing on Tour นะครับวันนี้ on tour มาอยู่กันที่นี่ครับเป็นแพพี่แม็กนะครับ อยู่ที่ป่าหร่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้มากันหลายคนเลยครับกับพี่ๆเยอะมากครับวันนี้
เดินไม่ว่าเปิดกล้องไม่ไงเลย
นี่
เปิดซัดเลยเวทติ้งเนี่ย
พี่ป๋อง
สวัสดีคร
ตกปัลากระป๋องครับ
บ โค้งไม่เลยนะ
แล้วก็นี่ครับพี่อ้นคนเดิมครับ
อ๋อ
ยังอยู่กับเดิมพี่อ้นสุปาปาไปครับผม
นี่ไม่ต้องห่วง ไปครับวันนี้
แล้วก็พี่ๆครับนี่
ดีครับ
มากันทั้งหมดวันนี้1 2 3 6 7 คนครับผมอยู่ที่แพพี่แม็กนะครับ ที่ป่าหร่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ ผลประกอบการของวันนี้นะครับ ดูว่าจะมีปลาอะไรบ้างนะครับ
ตอนนี้
ยังไม่ทันเริ่มเลย
ซึ่งครับตอนนี้แพยังไม่เปิดเป็นทางการนะครับ ก็ กำลัง ทยอยทำอยู่นะครับ ตอนนี้ก็
โดยรวมโอเคไหมพี่ป๋อง
บางส่วนก็ถือว่าโอเคเลยครับนะมีห้องครัวมีอะไรครบนะครับ มีที่นอนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่เลี้ยงปลานะครับ เป็นกระชังปลานะครับ นี่ครับมากับ โคเมื่อกี้โคเฝ้าแป
เพื่อว่ามึกกว่าเลยแก
<laughs>
ไป
ครับฝั่งนู้นจะเป็นสะพานป่าหร่ายนะครับ ที่เราลงเรือมาเมื่อกี้นะครับ นี่พร้อมครับสถานที่พร้อมมาก วันนี้ใช้เหยื่ออะไรพี่ป๋อง
วันนี้จะใช้เหยื่อเป่าล้างครับ
ของลาง
ลองดูว่ามันจะเจอไหม
วันนี้ทริปพิเศษของพี่ป๋องครับนี่
ใช่ครับวันนี้มาทบทบ
เปิดครับ <laughs> ผู้บัญชาการของช่องตกปลากระป๋องครับนี่
อย่าลืมโหลดแอปเมียชนะด้วยนะครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับผม
นี่ครับพี่ๆก็เตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับ
สึกว่าพวกกับตกกระตัง
นี่ครับ อุปกรณ์พร้อมครับ เรามาดูนี่ครับพี่อ้อนสุปาปาไป จัดบ้างหรือยังพี่
มีแต่ปลาแป้นครับ
แต่ปลาเป็นเนาะ
ปลาแป้นเพียบเลยครับผม
ผมยังไม่เห็นปลาเลยครับ
ปลาแป้นเยอะมากครับผม
ตกในกระจัง
ทีเหยื่อหมดลงทีเหยื่อหมดครับ
<laughs> ต้องใช้หมึกครับต้องเป็นหมึก พี่ก็จัดไปหลายแต้มแล้วนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ
ธรรมดาครับผม
ช่องนี้ครับ
นี่ครับ แอบตามรู้ครับนี่ อยู่ไหมครับอยู่ไหมโอ้โหมีวิ่งมีวิ่งมีวิ่ง มีวิ่ง
ใจเย็นๆได้ดู
ดูกันครับ
มาอีกแล้ว
เมาฝูงเลย
นี่ครับลงเป็นคินครับ
มีครับตรงนี้มี
เดี๋ยวพี่ปล่อยให้
เสียดเสียดเสียด เอา
หนอนเน่าครับหนอนเน่า
เก็บ
เข้านะครับ ขอดูก่อนครับ ปลาใหญ่ได้นะครับตอนนี้ แม่
ยกได้ยกได้ยกได้ยกตามมือไหมมันกลืนไหม ไม่ ไม่กลืนไม่กลืนไม่ได้
เดี๋ยวต้องดูครับว่าปลาใหญ่
ไปเข้าไปได้เลยเสียแล้ว บาดเจ็บไหม
ได้ปลาอะไรครับ
มาครับ
ปลาเสียดครับ
ตลาดครับตลาด
โชว์หน่อยครับโชว์ตัวหน่อยครับ
หนอนเน่ามาแล้ว หนอนเน่าทำงานทำงานครับผม
นี่ เอาละครับปลาใหญ่มาแล้ว
รายการที่สุดครับ
อันนี้เป็นพี่ป๋องนะครับ
สวัสดีคร
ป๋องนะคัรับตกกระป๋องนะครับ
บ
ของแกจะมีเพจตกปลาอยู่ น้องฟานนะครับน้องฟานไหนๆก็มาตรงนี้นะครับให้ดูปลาที่เขาเลี้ยงเลย ในเพจปลาดาวครับ มาดูเลย
ยอดครับ
นี่ครับปลาดาว
นี่ครับหนอนเน่า
สุดยอดครับ
ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
ให้เวลาอีก10
นี่ครับ
นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะทานข้าวพร้อมๆกันนะครับ
โอเคโอ้ยได้ปิดจ็อบกินข้าวเลย
จัดไปครับ
หนอนเน่าครับผมเต็มปากครับนี่ สละครับ ใส่ประมาณ3 กรัม หนอนเน่าทำเองครับผมหนอนเน่า Fishing on Tour นะครับ ช่างเลย
3 ขีดพอดีครับ
เกือบ3 กรัมพอดี
เอ้ย
สวยครับสวย
สวยพี่สวย เก็บเยอะเกิน
นี่ครับ ตัวที่2ของหนอนเน่าวันนี้ครับเป็นดาบลาวนะครับดาบลาว
ไม่แต่ว่าเรากันในเล็กไง
ครับ
กันในมันเล็กๆเล็กๆแกมาตามก็
กัด หนอนเน่าฟุ้งฟิ้งสีขาวครับอ่างสีเขียวนี่ครับ
กันในมันเล็กๆ
นี่ครับ
เยอะเยอะกุ้งอ่ะ
นอนหนาวนอนปลอม
อ๋อนอนพร้อมนะ
ครับนี่ ครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกลางวันของเราวันนี้ครับเป็นมื้อแสนพิเศษเลยครับ
ไปไม่คือมัน
เดี๋ยวมาดูเชฟครับเชฟ
ไป
กำลังรังสรรค์เมนูอะไรครับพี่
เป็นผัดเผ็ดครับ
เอาจะมันจะตายมัน
ผัดเป็ด
น้ำ
อันนี้เป็นผัดเผ็ดหูฉลามนะครับที่ตกได้มาตัวล่าสุดเมื่อกี้ครับ
ผัดเป็ดหูฉลาม
เอาแต่หูมันครับแล้วก็ตัวมันเราปล่อยกลับครับ
<laughs> มีกี่หูครับพี่หนึ่งตัว
ครับเอาแต่หูมันนะครับ
<laughs> กลิ่นนี่หอมเลยครับตอนนี้ เป็นผัดเป็ดปลานะครับแล้วก็อันนี้แกงไข่
มาเลยครับมาเลยครับอาหารพร้อม
กะเพรา แกงส้ม
มาเลยครับมาเลยครับ
ยำปลากระป๋อง นี่
ใครพร้อมแล้วมาเลยครับ
โอ้ยโชคจามไปเลยจ้า
ผมว่าปลากระป๋องน่าจะ
ครับผม
ใช่ของนี้
ใกล้ดีแล้ว
ปลากระป๋องมากินกระป๋องครับ
ร้อนจังเลย
เอาเลย
เอาข้าวแล้ว
นี่ ตัวนี้กินเหยื่ออะไรพี่
โจรประมาณนี้โจรนะครับโจรโจรโจร
ฮะ กินยากินยากระป๋องครับ
โจร นี่โจรโจร
ครับผมครับ
เป็นไงบ้างพี่
สุดยอดครับ
นี่ครับ
กินพระสงฆ์เลยครับ
ยกเครดิตไอจี๊บเราเลยครับนี่
มีทุกอย่างรวมกันในร้าน
มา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 
โอเค โอเคกันมานะหลังจากพักทานข้าวกลางวันกันเสร็จนะครับก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับผมเดี๋ยวจะไปลุยหนอนซ้ำดูอีกทีนึงเพราะว่าช่วงนี้น้ำเริ่มจะนิ่งนะครับลมเริ่มจะเงียบนะครับ เริ่มจะเงียบนะครับดูว่าจะมีผลงานอีกไหมครับ หลังจากหนอนเน่าทำฤทธิ์ไป มีสละนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ดับเหลานะครับดับเหลาหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวก็มาดูครับเป็นเกณฑ์หนอนเหมือนเดิมครับหน้าดินก็ปล่อยไว้นะครับเราดูครับหนอนเน่าจะ แปลงฤทธิ์ประมาณไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเล่นหนอนกันครับเป็นสีขาวเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ3สีนะครับ ที่ผมทำมานะครับ เมื่อกี้ก็กัดไปสีขาวนะครับทั้ง2ตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูครับเป็นหนอนเน่าฟุ้งฟิ้งนะครับ ที่กัดไปเมื่อกี้2ตัวนะครับ ไปชมดูครับว20ครับว20แต่อันนี้ ไม่ทราบว่า คนใดนะครับ คาที่นะครับอยู่กาเปลตอนนี้นะครับนี่ ที่ป๋องตกปลากระป๋องว20ครับว20พี่ป๋อง ไปแล้วครับ โอ้ ก็สำหรับวันนี้ครับสิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว ยังไงก็ฝากติดตามชมนะครับคลิปต่อไปนะครับ EP ต่อไปนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับฝากผลงานของหนอนเน่าไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับมีปลาสละแล้วก็ดาบดาวนะครับกัดไปหนอนเน่านะครับ
เชื่อไหม
ก็เดี๋ยวมาดูผลงานครับ
เชื่อไหมลูกหลานเยอะแยะที่บ้านนั้น
ขี้เกียจเอาไปนั่งดู
เขียนไม่ต้องดู
ไอตัวที่มัน
เป็นไงบ้างวันนี้พี่
จับหัวดิพี่
เป็นไงบ้างวันนี้
ดูคนเดียวไม่ได้ทำ
ยน พี่ป๋อง
สุดยอดเลยครับนี่ครับ ผมเกาการของน้องอ้นครับ
ไปเวียงไงมาใช่ไหม
ทอดเนี่ย
ยนเป็นไงบ้าง
ดีครับ สนุกดีครับ แพ้เยี่ยมเลย
นี่ครับโปรวันนี้ของเรา ฝึกมาโดยพี่ป๋องครับ
ได้เยอะสุดนะ ได้เยอะสุดนะ
นี่ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับวันนี้
ยอดพี่ทำปลาเค็ม
นี่ครับ
ให้รูปแท็ก
รวมทริปวันนี้
ให้รูปกลุ่มกันไหมพี่ให้รูปหมูกันไหม
นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเชิญใหม่คลิปหน้าครับ นี่ครับขอบคุณผู้ดูแลวันนี้ครับนี่ นาพรครับนาพรผู้ดูแลกระจังวันนี้ครับไปรับไปส่งเราอยู่นะครับ นี่